วันนี้อากาศดีเหมือนกันฮะ เอ๊ะ นั่นใครน่ะ นี่แก เป็นตัวอะไรน่ะ ไม่สำคัญหรอก ไม่จำเป็นต้องตอบก็ได้ แค่ดูก็รู้แล้วแหละว่าแกน่ะอันตราย ฮะ นี่จะทำอะไรนะ เวียนหัวสมองเลย รู้สึก แปลกๆฮะ แม่น้ำ แม่น้ำอยู่ไหนน่ะ ฮะใครน่ะเดี๋ยวนะ แปลกๆละฉันว่านี่มันไม่ใช่ฉัน เอ๊ะแล้วทำไมเสียงฉัน เกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ยแม่งเอ้ย
เฮ้ย แกเป็นใครวะทำไมนัดเขาไม่ได้นะเว้ย
พูดบ้าอะไรของพวกแกเนี่ย นี่ฉันไงคาเมรอนน่ะ
โหยอย่ามาพูดว่าบ้านนะเว้ย ใส่หัวไปได้แล้วไป ชู่
ฮั่นแน่ควรแก้ระบบรักษาความปลอดภัยให้มากกว่านี้จริงๆฮะที่บ้านเนี่ย ซ้ายขวาทางสะดวก กลับบ้านละ
คาเมรอน ทุกวันนี้แกยังสร้างปัญหาให้ตระกูลไม่พออีกหรือไง ทำไมถึงเข้าไปโจมตีแบบนั้นล่ะ สงสัยคงต้องลงโทษแกบ้างแล้วล่ะ อยู่ในนั้นไปสักพักก็แล้วกัน
พ่อนี่นะ วิธีลงโทษน่าเบื่อชะมัดเลย <laughs> หนีออกจากบ้านได้ง่ายๆแบบนี้เขาจะไปสมัครเล่นเลยว่า รับสมัครอัศวินงั้นเหรอ น่าสนใจดีนี่นะ เอ๊ะ ผ่านแล้วเหรอ อ๋อเอางั้นก็ได้ วันนี้สงบสุขดีฮะ เออพูดไม่ทันขาดคำเลยคัน